ก็สวัสดีครับ ผมรัฐสยามนะครับ องค์นี้นะครับก็เป็นพระขุนแผนนะครับใบพุทรากุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ผมก็เพิ่งนะครับแกะออกจากเลี่ยมพลาสติกเก่าๆนะนี่ที่ผมเคยลงไปนะครับ วันนี้ผมก็ มีโอกาสนะครับที่ว่าจะเอามาให้ดูกันนะว่า พระขุนแผนใบพุทราเนี่ย มีเนื้อยังไงนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผม ให้ดูด้านหน้านะครับนี่เนาะ ก็เป็นพระผิวเดิมมากนะครับ ผมก็ไม่อยากจับมากนี่ นะครับ ก็อันนี้เป็นเนื้อด้านหลังนะครับนี่ เนาะเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูเนื้อนะครับว่า พระขุนแผนนะครับ ใบพุทรานะครับกูวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยมีเนื้อเป็นยังไงนะ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อนะครับ พระขุนแผนนะครับนี่เนื้อท่านก็จะ ตุบตับเลยนะครับนี่ เนาะ องค์นี้นะครับผิวเดิมมากเนาะเป็น ฝุ่นคราบใยๆนะฮะเต็มไปด้วยฝุ่นนะครับ ก็ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับนี่ ก็ต้องขออภัยนะครับที่มือสั่นๆนิดนึงเนาะ นะครับ นี่ อันนี้เป็นเนื้อนะครับ เนื้อด้านหลังเนาะนี่ เนื้อด้านหลังดูง่ายมากนะครับ เป็นพระที่ ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ ก็ เดิมๆแห้งๆนะครับ นี่ก็ เป็นเนื้อนะครับ เป็นเนื้อแล้วก็ธรรมชาติการเซตตัวของดินนะครับ กับกรวดเนี่ย ทำให้พระเนี่ยเป็นพระที่ดูง่ายนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ก็ ใครมีนะครับพระขุนแผนใบพุทราที่มีเนื้อลักษณะนี้นะครับ พิมพ์แบบนี้นะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ ขอบคุณมากครับ